ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มวิพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 341 056ครับเลขล่างก็ออก10เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษ3กับ4มาออกข้างหน้าพี่น้อง เลขวิ่ง นะครับ วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง ไปออกข้างหน้าพี่น้อง3กับ4ครับชุดวิ่นนะพี่น้อง 0 3 4 6 7 8ระวัง5มาอีหลีพี่น้อง5 6 6 5นะครับ แต่ว่าปูก็บ่ได้จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะให้ระวังหาว่าซั่นก็มาอีหลี สองงวดแล้วเด้เรียกระวังปูนี่มานะครับ อ่ะมื้อนี้พอเตรียมข้าวมาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับวัน ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ไก่หน่อยพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง6 กับ 9นะครับ ครับปันนี้ชุดวินพี่น้อง5 6 7 8 9 0ระวัง 4 พี่น้อง ครับเรียกระวัง 4นะครับ ครับปนิจุด ผู้จับคุยได้พี่น้องเด้อเน้นๆนะพี่น้อง09 79นะครับ ลอง69 85นะครับ ครับเน้นสองหาง ครับก็มีเลข3ตัวนำพี่น้อง ชุด3ตัว1 7 9 9 6 9 8 0 9 8 8 5นะครับ ครับ มักสอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเน้น09 79เนาะพี่น้อง ลอง69 85ครับระวัง4ภาษาปูว่า ครับวันจันทร์นะพี่น้องเด้อ23มิถุนายน68ลาวพัฒนา วิ่งรูด6กับ9เน้นที่9โอ้พ่อแต้มบ่ได้เน้นให้พี่น้อง เดี๋ยว เน้น09 79ลอง69 85นะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษ ไปกลับนะครับอาจารย์ สุด3ตัวกัน179 969 809 885นะครับ ระวัง4นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เน้นที่9ได้พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม